วันนี้เราจะพามารับชมกับ Revo Cab ค่าตัวเบาๆค่ะสำหรับคันนี้ สามแสนสามหมื่นแปดพัน ผ่อน หกพัน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจ้า อยากดูรถตัวจริงชลบุรีศรีราชานะคะ สามารถ search พี่ดิลกรถมือสองแล้วก็ตรงตาม map มาได้เลยค่ะ กับ Toyota Revo Cab เตี้ยเกียร์ธรรมดาเป็นโฉมหน้ายักษ์หล่อๆแบบนี้เลยนะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ รถปี สองพันสิบแปด ค่ะพี่คะสภาพเป็นไงตามมาชมพร้อมกันเลย เปิดห้องเครื่องก่อนเลยเนาะ ชึบ สวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อนะคะคุณพี่ขาแผ่นเพจสติกเกอร์มอก ปั๊มโตโยต้าฝากระโปรง ปั๊ม L ปั๊ม R คานด้านหน้าค่ะ สวยเดิมโรงงานจ้า คันนี้พิเศษตรงที่ลงแม็กมาให้อย่างหล่อค่ะคุณขา เป็นแม็กสีทองเนาะรับกันกับสีตัวรถค่ะ สเปคยาง สองสองห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะคะ รุ่นนี้ค่ะ ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่แก้มซ้ายแก้มขวาแบบนี้เลย กระจกมองข้างตัดด้วยสีดำ มือเปิดตัดด้วยสีดำเช่นเดียวกัน แคปหลังเปิดได้ ขึ้นลงสะดวก เดี๋ยวขอพารับชมรอบตัวคันก่อน เป็นรุ่น Z Edition นะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ มีชุดแต่งค้ำท้ายไทเทเท่ๆแบบนี้ มือเปิดตัดด้วยสีดำ ไฟเบรกตรงที่สามใหญ่ๆค่ะคุณขา liner ผ่านการใช้งานมาน้อยมาก คุณพี่สามารถใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะ นูนๆแบบนี้เลยค่ะคุณ โอเคค่ะ ต่อออปชั่นภายในได้เลย ออกได้ทุกอาชีพนะคะคุณพี่ขาเงื่อนไขก็ไม่ยุ่งยากด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคุณพี่สามารถทักติดต่อมาหาเนยได้เลยนะ นี่เลยจ้ะแคปหลังเปิดได้เนาะ เบาะแคปด้านหลังค่ะ เป็นเบาะหนังสวยๆตึงๆเนียบๆเลย ไม่มีตำหนิสักนิดนะคะ พักพิงหลังบุผ้ามาให้อย่างดีค่ะพี่ขา รุ่นนี้เขาจะได้เป็นเบาะผ้าเนาะ ดีไซน์โอบกระชับลำตัว ตรงกลางก็จะมีลวดลายกราฟิกค่ะพี่ขาอ่าลองสตาร์ทให้ดู นี่เลยค่ะ มีเครื่องเล่นวิทยุค่ะพี่ขา เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่แผ่นซีดีเล่นได้ แอร์ปรับมือหมุนค่ะคุณ เกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะเนาะ เบรกมือ manual ค่ะ คอนโซลด้านหน้าเงามาก ไม่มีร่องรอยขีดข่วนสักนิดเลยจ้า กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะคะ เปิดถังน้ำมันตรงนี้ เปิดฝาด้านหน้าตรงนี้ค่ะคุณพี่ขา มาดูรถตัวจริงก่อนได้ ค่อยตัดสินใจ เบาะของเขาก็เป็นแบบว่าปรับสูงต่ำได้ ปรับเอนนอนได้เนาะ ระบบไฟใช้งานปกติค่ะ ตรงนี้ก็จะสามารถใส่แว่นตาได้ ใส่ของเล็กๆน้อยๆได้ค่ะคุณพี่ขา ชึบแบบนี้เลย โอเค สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากได้แคปสักคันนะคะ ที่แบบว่าค่าตัวไม่แรงเนยขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยแล้วกันค่ะ Revo Cab ที่เกียร์ธรรมดา สองจุดสี่ โฉมหน้ายักษ์หล่อๆ ลงแม็กมาให้อย่างเท่นะคะ สามแสนสามหมื่นแปดพัน ผ่อน หกพัน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดค่ะพี่ขาสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สนใจตามหาอยู่อยากได้รถใช้งานสักคันค่ะ ติดต่อมาหาเนยได้เลยค่ะ